Grace Apinpitcha สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เรามีแผนจะมาแกล้งพี่ไอกันค่ะ
ถูกต้องค่ะ
มีหลายคลิปแล้วที่แกล้งหนู
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นวันนี้เรา
เออ เคยแกล้งอะไรบ้างเคยแกล้งอะไรบ้าง
มันแบบ
เยอะ
ไม่รู้อะแต่ว่าทำอะไรขัดใจหนูทุกวันแล้วก็
เออ
หมั่นไส้ด้วยส่วนหนึ่งนะคะก็เราจะมา
อ่า วันนี้จะเอาคืน
ใช่เอาคืนพี่ไอกัน
นี่เรารู้ว่าเขากลัวหัวปลา
อ๋อพี่ไอ้กลัวหัวปลาอย่างเงี้ยเหรอเออเป็นคนที่กลัวอะไรแปลกๆนะ
ต้อง
เอ้ยลงแล้วนะลงแล้วนะ
อ้าวอ้าวอ้าวแล้วไง
เราก็เลยจะเอาหัวปลาเนี่ย
แล้วต้มหัวปลาแล้วไง
คือปลานี้ต้มให้สุกก่อนอย่างน้อยมันจะไม่แฉะไม่คาวมากไง
วันนี้นะคะ อย่างที่บอกจะแกล้งใช่ปะเราจะแบบว่าหลอกว่าเรามาถ่ายบล็อกนะคะเราก็จะมีแบบเป็นข้าวมันไก่มาให้เขาวันนี้เรียกพี่ไอมาเช้า
อ๋อ นี่นี่นี่
เดี๋ยวพี่ไอมาเช้า
พี่ไอซ์ก็ชอบกิน ข้าวมันไก่
แล้วปกติคือเราก็จะแบบเหมือนเลี้ยงข้าวเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
มาเช้า
อ่ะนั่นแหละค่ะทุกคน เสร็จแล้วใช่ไหมเราจะยัดหัวปลาเข้าไปอยู่ในกล่อง ซึ่งเขาก็จะคิดว่ามันจบแค่นั้นใช่ไหมแต่จริง ๆ ไม่ใช่เราจะแบบว่า
อ๋อหมายถึงว่าเอาหัวปลาใส่ข้าวมันไก่ไว้พอเปิดปุ๊บ
นี่นี่ใช่ ปลาเล็กๆของเรา
อ๋ออย่างนี้ อันนี้ ซึ่งเปิดมาเขาก็คิดว่า อ๋อโดนแกล้งเรียบร้อยแล้ว แต่จริงๆแล้วคือคือ
ตามมาทีหลังค่ะ อันใหญ่
อ่าอันใหญ่ อันใหญ่ต้องต้องให้ให้กายเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเรียกกายมาอ่ะมามาต้มหัวปลาไปก่อนนี่ <laughs> ไม่ต้มดีกว่าไหม
ไม่ก็ไม่ได้หรอกอีมันมันเหม็นมันนานแต่นี่เสร็จแล้วต้มแค่แบบพอประมาณ
ฮะ เหรอ อ๋อต้มไม่พอแบบไม่ไม่คาวมากเนาะต้องเอาคาวๆสิมามา
ไม่เอาให้มันไม่ไม่แฉะนะ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนี่นี่
ใส่ปลาก็นูน
ข้าวมันไก่เนี่ยห่อปกติมันประมาณนี้ แต่นี่เราซื้อเป็นแบบห่อข้าวเปล่ามา
ใส่ปลาก็นูน
ซึ่งไอเนี้ยมันจะเล็กกว่าหน่อยนึงอ่ะใช่ป่ะ
ก็หมามาว่าปลาสักประมาณ
ใส่อ่ะอันนี้คือ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยปลาไข่ปลาไข่เนี่ย
อ่าห้าตัวเหรอ เราหั่นแต่หัวเลยไหม
เอาโอ้โห
ฮะ
เร็วตามต่ำช้ามาก
เอาหัวหัวแบบล้วนๆอ่ะ คนอะไรกลัวหัวปลาตลกกลัวไป <laughs> นี่กาย เดี๋ยวกายเนี่ยมีหน้าที่นะกายอย่างนี้นะ เดี๋ยวพอเขาอ่ะ เปิดไอ้นี่มาใช่ป่ะเขาเจอปลาหัวปลาก็ตกใจใช่ป่ะเขาก็คิดว่าเออแค่นี้ก็จบแล้วเปล่า
แกล้งแค่นี้เองเหรอแกล้งแค่นี้เอง
แต่ ระหว่างนั้นน่ะกายกายต้องวิ่งมาแบบไม่อย่างรวดเร็วอ่ะ ยัดใส่เสื้อพี่ไอซ์เอาเอาหัวปลาอันเนี้ย ยัดใส่เสื้อลงไป อาจจะข้างหลังหรือข้างหน้าอะไรก็ตามทำได้ไหม
เตรียมสลบชัวร์
ทำได้ไหม
ทำได้ทำได้
หรือต้องเป็นหม่ามาวะให้หม่าม้าดีกว่าพี่ไอซ์จะได้ไม่กล้าหือ
เออ
ป๊าป๊าดีกว่า
นะ ป้าต้องถ่ายกล้องทำไงอะ
ก็มามาถือให้
นี่นี่อ่ะแรปหัวปลาใหญ่เบ้อเร่อ
โอ้โหจะบอกว่า
ฮะแรปได้ไหม
ไงต่อ
เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย
ปิดไฟได้ละมั้งปิดไฟปิดไฟปิดไฟเลยปิดไฟก่อนนะ
เอาขึ้นใส่อันนี้เหรอ
เออเอาจานดีกว่าเอาจานสะอาดสะอาดนะ
อ่ากินมันคาวจริงๆเนาะอืมคาวจริงๆอันนี้ <laughs> โอเค ทีนี้เดี๋ยว
นี่โอ้โห
แล้วเราก็เร็ว
อ่าอย่างนี้ไม่เลอะแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวขออีกสักชั้นหนึ่ง
เลอะยังไม่เลอะ
ไม่เลอะละ แต่ว่าข อีกสักชั้นหนึ่ง
เนี่ยดูสิเกณฑ์
กลัวทำไม
เกวียนยังไม่กลัวเลย แต่เกณฑ์บอกว่าก็ไปอย่างนั้นอะอะมามาแรปให้มันตึงๆได้รู้สึกความความเป็นหัวปลาอยู่ อ่า
ยัดใส่หลังปลา
ยัดใส่หลังอะเขาเขาเป็นผู้ชายไงเขาจะเขาจะระวังแบบเขาจะล่องว่องไวถ้าเราไม่แข็งแรงพอมันจะยัดไม่สำเร็จใช่ไหมแต่ถ้าเป็นมาม่าเขาจะไม่ขัดขืน เพราะพี่ไอซ์กลัวมาม่าที่สุด
เนี่ยแอนว่าไม่ต้องพลาสติกอะไรละแค่แรป
อ่าแล้วนี้เหรอไหนขอดูสิอ่า อย่างนี้ แล้วก็ยัดเข้าไปอย่างนี้
เฮ้ยจะกระเดือย
ฮะ อะทีนี้เอาหัวเอาปลาตัวเล็กมาเรียงใส่ข้าวมันไก่สิให้ต้องเป็นอันนี้เดียวกันด้วยนะ แล้วเขียนชื่อไว้ว่า อันนี้ของไอซ์
เลี้ยง
อ่าอันนี้ปลามาแล้วนะคะ โอเค
หนูตักดูยัง
ทีนี้มันจะต้องเรียงยังไงให้เหมือนไก่ลองมาดูไหมลองแกะไก่มาดูไหม
ไม่ต้องหรอกแค่อุ้มอุ้มฉันน่ะก็สามารถห่อได้
เอาล่ะอะแต่ก่อนก่อนแม่แอนจะเป็นยูทูบเบอร์นะคะไปสับไก่ที่ข้าวมันไก่มาก่อนนะคะมีอาชีพเยอะฮะ
นี่นี่
อะขอเรียงอย่างนี้อะฮะ
เหม็นปลามาก
เหม็นปลามาเกนเหม็นเหรอฮะเหม็น <laughs> ตอนนี้นะคะแม่แอนก็เลี้ยงอะพอละพอละให้มันแอนอย่าเยอะแอนอย่าเยอะเดี๋ยวมันเกินสภาพอันนี้ไป
ให้หั่นหัว
มันเหมือนไก่อะ นี่ก็คือเท่าเข้าไก่แล้ว
ก็เนี่ยก็เธอบอกว่าจะเอาหัวเป็นตับๆ
อ๋อ
ไม่ใช่เหรอ
พอแล้ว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 เดี๋ยวมันไม่เนียน
นี่นี่อีกนิดเดียว เนียน
เพราะมันแค่นี้เขาก็กลัวแล้วฮะ
พิเศษไงพิเศษ
พี่
แค้นมากทำคนอื่นเยอะ
แต่ทุกคนนะคะ ช่วยกันแกล้งอย่างอย่างขมีเขาเรียกอะไรอะ
ขมันขมือ
ขมานขมีแปลว่าอะไรขมานขมี
ปกติไม่ตกว่าทำอย่างนี้เลย นี่วันนี้
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องต้มแล้วแกเกสพอละ
โอ้โห สุดยอดเลยเปิดขึ้นมาพังอะ
ใครไม่รู้ว่ากายต้องทำอะไร
มามาเอามาเอาแล็บปลาเนี่ยอีกรอบหนึ่งเผื่ออาวุธครั้งที่สองครั้งแรกเผื่อพลาด
ให้มันหายละ
เดี๋ยวอะอะอะอันนี้อันนี้ห่อกลับก่อนอันนี้ห่อกลับ
ให้แห้งก่อนเดี๋ยวมือไม่เดี๋ยวห่อไม่เนียน
อ๋อไม่เนียน เขียนชื่อไว้ด้วยนะ ว่าไอซ์
ไม่
ไม่เราเขียนไว้เลย
เนื้อน่อง เพราะว่า
อ๋ออ๋อไอซ์กินเนื้อน่องอ๋อ
ไม่รู้ไม่รู้กินเนื้อไหน แต่ว่าเรากินเนื้ออกเอาให้มัน
อ่าอ่าอ่าเอาเป็นลายมือมีลายมือแบบ
นี่ไงกายเอาปากกามาดิ
เละๆหน่อย ลายมือร้านข้าวมันไก่เขาเขียนยังไงฮะหมามา
เออ เดี๋ยวเขียนให้กายอยู่ดูปากกาตรงนู้น
อ่าตอนนี้นะคะ เราก็ได้ข้าวมันไก่ <laughs> ที่ห่อ
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอจะบอกว่าไอซ์พี่ไม่รู้
เหมือนไหมสภาพเหมือนไหมอะ
พี่ไม่ต้องพี่ไม่รู้ว่าไอซ์กินอะไรนะ
เออเหมือนกัน
แต่พี่ซื้อเนื้อน่องมาให้
เออเออเออไอ้แกะเนื้อน่องแล้วกันนะอย่างนี้ <laughs> อ่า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 อุ้ยอุ้ยเหมือนเหมือนเนียนเนียนอะทีนี้นะคะ เราก็ไงเกส
รอ รอเขามาถึงค่ะ
รอเจ้าตัวมา
เสร็จแน่
เดี๋ยวมามาแรปปลาต่อ
ตลกทัวร์
นี่นี่นี่โทรเช็คแล้ว เจ้าตัวกำลังจอดรถอยู่กายฮะ
เราต้องทำ
กายรู้หน้าที่นะ มาแล้วมาแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนะอะมาแล้วแอนมาแล้ว แล้วมาแล้วแล้วอ่าปุ๊บปูปุ๊บปูปุ๊บปู
เป็น
อ่า นี่นะคะ นี่ อันนี้ อันนี้พี่ไอซ์นะฮะ นี่เป็นครีเอทีฟของช่องเรานะคะนี่
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายงานกันวันนี้นะ วันนี้วันนี้อัดอัปเดต vlog อัปเดต vlog
ไปล็อกอะไรครับ
vlog แบบจะชีวิตของของพวกเราตอนเช้าเนี่ยตอน
ตอนเช้ามีความสุขมาก ทุกคนดูหน้าสดใสมาเลยดูหน้าแม่แอนได้
เดี๋ยว เฮ้ยแต่เราเดี๋ยวเรากินกินก่อนแล้วค่อยถ่ายงานอ่า
ครับ
อ่ะมีข้าวมันไก่ในธงไว้นะ
เย้
เอออ่ะ
นี่อย่าทะเลาะกันเด็กสองคน
อ่ะอ่ะแกะแกะเอาเกสแกะของหนูไอ้ของไอ้อ่ะพี่ซื้อเป็นอะไรน่องอ่ะเอาแกะมา
อ่ะ
เออไม่รู้ว่ากินอะไรอ่ะ
ไอ้กิน เออไปไปแกะ
มื้อนี้นะ
อ่ะ อันนี้อ่ะ
เราจะมากินเป็นข้าวมันไก่กันนั่นเองนะ
ข้าวมันไก่ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
ของเกสปกติชอบกินเป็นอะไร
แต่กิน
เนื้อเนื้อไม่หนังใช่ปะคือที่เนี่ยดีตรงที่เป็นซุปมะนาวดอง
เนื้อ ใช่
เฮ้ยแกะแกะอย่าช้ากัน เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็
ไหนดูหน้าตาของเกสสิ
คือปกติเกดกินแต่เนื้อใช่ไหม
แล้วพี่ไอซ์ปกติชอบกินอะไรคะ
กินเนื้อน่องนี่แหละครับอุ๊ยขอบคุณมากที่รู้ใจกันเหลือเกินเจ้านายผู้น่ารัก
เนื้อ โอ้โหพี่นี่แบบว่าเสี่ยงดวงมั่วๆเลยเพราะปกติน่ะ คนหน้าตาดีเขามักจะไม่กินเนื้อน่องกัน
โอ้แต่ผมหน้าตาดีไง
เออเออแกะแกะแกะ
แต่คนส่วนน้อย
จ้ะจ้ะจ้ะอุ้ยเฮ้อเฮ้อ
อย่า
โอ๊ย
พี่ไอดูนี่ก่อน
พี่ไอ้ดูนี่ก่อนอะไร พี่ไอ้พี่ไอ้พี่ไอ้มาดูนี่ก่อน
อ้า
มีหน้าล่ะ มีหน้าเธอถึงไม่ให้ถือกล้อง ว่าแล้วแล้วมันมีอะไรกลิ่นตุ่
กลิ่นปลาคาวตุตุ
ตกใจป่ะฮะตกใจป่ะแกะแกะออกมาเป็นไงตอนแรก ตอนแรกเป็นยังไงกายกายเราไม่มีไม่มีปลาแล้ว
ๆตอนแรก
เป็นไร
เป็นไง
อันนี้นะฮะเกสเกสคู่กรณีมาแถลงไขเป็นไงสะใจไหมฮะ
ฉันมุ่งไม่ต้องทำอะไรนะคะ เราก็รู้สึกแบบทำฉันมาเยอะอะ
เคยทำด้วยเหรอ พี่เคยทำด้วยเหรอ
ฮะ
พี่เคยทำด้วยเหรอ
อย่ามาอย่ามา
อ่ะใครอยากให้แกล้งเกสหรือแกล้งพี่ไอซ์นะฮะก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมา
ถูกต้อง
หรือถ้าใครอยากให้แกล้งแม่แอนนะฮะก็จัดไป
อย่าอย่ามา อย่ามา
ดีไหมตกใจไหมเมื่อกี้ถามหน่อย
ผมไม่น่าถามพี่ ผมวิ่งไปขนาดนี้
ฮะ ทำไมถึงกลัวหัวปลา
ไม่รู้อ่ะพี่มันกวน
มีมีเหตุการณ์อะไรตอนเด็กไหม
คือผมอะไปแผงตลาดใช่ไหมพี่ตอนเด็กๆ แล้วผมก็เห็นแบบปลาที่มันดิ้นอยู่กลางตลาดแล้วรู้สึกว่าขนลุกอะพี่
แค่นั้นอ่ะ
แก
ใช่
เหรอ
พูดจริงแค่นั้น
เออแม่แอนมีสิ่งที่กลัวไหม
หนอนเนี่ย
อ๋อ
แต่ว่าอย่า
อย่า
อย่า
อันนี้คือบอกข้อเฉย
เกณฑ์กลัวอะไรไหมเกณฑ์กลัวอะไรไหม
ตัวอะไร เกณฑ์กลัวหมามาไหมยะ
อ่ะ โอเค เจ้าของช่องว่าไง
ก็สำเร็จไปได้ด้วยดีสะ ใจ ก็
โอเค จบคลิปเลย
กินข้าวมันไก่กันเย้
ไปกินข้าวมันไก่กัน หัวปลาอยู่นู่นแล้วเออ
ตอนนั้นของไอซ์อ่ะ
เออ
ไม่มีสแปร์มาด้วยนะ
อุ้ย
โหดมาก
อุ้ย อุ้ย
ไม่ต้องมา
อ่ะโอเคปิดคลิปค่ะ บ๊ายบายค่ะ ดูดูไปหลบอยู่หลังเสา